สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ เป็นวันหยุดของเรา แล้วก็ ไม่รู้จะกินอะไร คือ บ้านเราก็สายหมูกระทะอยู่แล้ว เดี๋ยวนี้นะคะ เราจะพาไปกิน หมูกระทะ เจ้าดัง เอาเป็นว่าแถวแถว สิงห์บุรีลพบุรีเนี่ย คือดัง ร้านเนี้ยเขาจะขายหมูกระทะเป็น ยังไงอะเป็นชุดอะคือปกติแถวแถวเนี้ยนะ เขาจะขายบุฟเฟ่ต์กันหมดใช่ปะ แต่ร้านเนี้ยเป็นชุดแล้วเขาบอกว่า เด็ดที่น้ำจิ้ม เดี๋ยวนี้เราจะลองไปกินดูว่าน้ำจิ้มเขาเด็ดขนาดไหน อันที่จริงอ่ะเคยไปมาแล้วแหละ ครั้งหรือสองครั้งนี่แหละ อืม ก็โอเคนะ มันเป็น น้ำจิ้มที่แบบว่า มันไม่มีร้านไหนในในแบบว่าแถวนี้เลยอะที่แบบ มันเหมือนเขาเออก็ต้องยอมรับว่าเขาเด็ดจริงเดี๋ยวนี้ ไหนๆแล้วก็เอออยากทำช่อง YouTube แล้ว เดี๋ยว เราไป ดูกัน วันนี้ตอนนี้นะคะ เราก็มาถึงร้านแล้วนะคะ เดี๋ยวลงไปดูบรรยากาศข้างในกันไป ถึงแล้วค่ะ ตอนนี้เรา สั่งหมูกระทะ ชุดใหญ่ สองร้อยสามสิบเก้าบาท เขาบอกว่ามีหมูไก่ตับเบคอน เดี๋ยว ลองมาดูกัน ว่าจะเป็นยังไง เพราะว่าตอนนี้รออยู่ สั่งชุดใหญ่สองร้อยสามสิบเก้ามาดูกันนะคะว่ามีอะไรบ้าง นี่ มีผัก มีไข่วุ้นเส้นชุดตามนี้เลยค่ะ เดี๋ยวเราจะใส่ผักกันค่ะ ไม่รู้ว่าชุดเดียวจะอิ่มหรือเปล่านะ ขอบ้าง
เป็นไงบ้างครับหมูใกล้สุกยังครับ
ใกล้แล้วค่ะ หลังจากที่เรานั่งปิ้งมาสักนึง ไฟเขาก็แรงอยู่แหละ จุ่มลงไปเลย
บรรยายให้ฟังหน่อยน้ำจิ้ม
มันอร่อยจริงอ่ะ จริง มันเด็ดจริงอ่ะ อย่างที่แบบว่าเขาล่ำลือเลย แล้วก็ใส่พริกกระเทียมไปนิดนึง โอ้มันมันไม่เหมือนเรากินที่อื่น
รสชาติมันมีไหมเปรี้ยวหวานมันเค็ม
ครบเผ็ดนิดๆอืม
คืออร่อย
ดีจริง เป็นไงบ้างครับ
นี่หมูสามชั้นนะครับผม ลองเดี๋ยวจะลองช่วยน้ำจิ้มให้ดูนะครับ
ช่วยคืออะไร
ควัน ควันหุยหุยอยู่เห็นปะโอ้เออเออฮอนฮอนฮอนกล้องมากล้องมาตากล้องมาตากล้องมามาจุ่ม
รสชาติเป็นไงคะ
น้ำจิ้มสัมผัสแรกนี่คือมีความหวาน หวานน้ำมันน้อยนึงแล้วก็เค็มเปรี้ยวตามมาแล้วก็เผ็ดปลายๆบ่เผ็ดหลายแซ่บกำลังดีครับแซ่บอีหลีน้ำจิ้มเราเด็ดอีหลีผ่านไปห้านาทีนะครับจานแรกหมดไปแล้วครับผม
คือหมูที่มัน มันเป็นเนื้อหมูอะที่มันไม่ใช่หมูสามชั้นอะมันก็นุ่มนะ อืม อร่อยอะเด้งดึงเลยครับผมจุ่มลงไปเลย ฟินมาก
จานที่สองมาถึงแล้วครับผม จานหนึ่งไม่พอต้องต่อจานสองนะ
ไม่จบครับ
ไม่จบ
จานที่สองเรา สั่งเป็นชุดกลางชุดกลางเท่าไหร่ ไม่รู้ราคา เดี๋ยวบอกในคลิปแล้วกัน วันนี้นะคะก็ อิ่มเรียบร้อย ดู เตรียมพร้อมกลับบ้านค่ะ วันนี้อิ่มมากเลย วันนี้สั่งไปชุดใหญ่แล้วก็ชุดกลางสองชุด หมดเกลี้ยง วันหลังเดี๋ยวมาใหม่นะคะ
โอ๊ยสวัสดีด้วย
สวัสดีค่ะ